ดุดันโฉบเฉี่ยวเอาใจวัยซิ่งต้องนี่เลยครับ การตกแต่งสไตล์ของ Sport Racing ของแจ็คช็อปร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์น้องแพรอาวัน รังสรรค์ให้ All New Yamaha Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้นะครับมีความโดดเด่นความปราดเปรียวรวมไปถึงไอเดียสีสันที่มาจากสนามแข่งด้วย เรามาดูซิว่าความที่โดดเด่น sport racing มันมีอะไรที่เป็นกลิ่นอายให้เราได้สัมผัสกันบ้างเอาละครับมาดูเลยนี่ว่านะครับสิ่งแรกที่เห็นคือภาพรวมสีสัน ซึ่งสีสันตรงนี้ถ้าเรามองกันแล้วเราจะรู้เลยว่ามันคือสีสันของรถแข่งกับทีม Yamaha Thailand Racing Team ซึ่งคว้าแชมป์ประเทศไทยในปีนี้นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ที่กำชับไปเลยว่าก้าวข้ามทุกขีดจำกัด อันนี้คือสโลแกนที่ทางทีมแข่ง Yamaha นั้นได้บ่งบอกเลยว่าเราจะก้าวไปทุกก้าวที่เราจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้คือเป็น Racing Sport เลยทีเดียวนะครับ สีสันมีความโดดเด่นแล้วนะครับ ออปชันที่ให้มาไล่ไปตั้งแต่ด้านบนนี่เลยว่าด้านหน้า windshield ครับ สีใสเพื่อให้เห็นในเรื่องของด้านหน้าด้านในเนี่ยครับที่เป็นลายของคาร์บอน Kevlar เป็นของนะครับคาร์บอนเทค นะครับ ลงมาด้านล่างครับ ในเรื่องของระบบรองรับแรงกระแทก หรือระบบเบรกต่างๆ ที่ให้มาก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มีความสวยงามและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จานดิสเบรกขนาดใหญ่ครับ เป็นจานสร้างเป็นการย้ำหมุด floating ซึ่งสามารถขยับให้ตัวได้ เวลาเราใช้ความเร็วหรือว่าเป็นการระบายความร้อนไปในตัวนะครับราง เอ บี เอส ก็ยังคงอยู่ให้เซ็นเซอร์ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคาลิปเปอร์ที่เป็นทรงด้วงของสวิตเป็นสอง pot พร้อมกับตัวไล่น้ำมันดิสเบรก เป็นหัวแบบ เก้าสิบ องศานะหัวอลูมิเนียมพร้อมกับน็อตที่เป็นทั้งสแตนเลสทั้งน็อตอลูมิเนียม และก็เป็นน็อตของไทเทเนียม ส่วนวงล้อนะครับเป็นวงล้อแม็กพ่นสีแล้วก็มีการ เรียกว่าตัดขอบด้วยสีแดงเป็นสไตล์ของสีทรงสปอร์ตอยู่แล้ว ด้านบนในเรื่องของ riding position การควบคุมแฮนด์ตัว cover hand ตัวนี้ก็เป็นลายคาร์บอน Kevlar จากคาร์บอนเทคเช่นเดียวกัน ชุดปั๊มดิสเบรกหน้าหลังใช้แบรนด์ของ a d e l i n ซึ่งเป็นแบบปั๊มลอยพร้อมกระปุกด้านบน ตัวก้านก็สามารถพับได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ชิ้นส่วนอย่างที่บอกไปความโดดเด่นคมเข้มสไตล์สปอร์ตขาดไม่ได้กับคาร์บอน Kevlar ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จุดเติมฝาเติมน้ำมัน นะครับ หัวเบาะตรงนี้นะครับ ครอบไว้ด้านท้าย ครอบเบาะตัวนี้นะครับ เบาะก็มีการปาดแต่งแล้วก็ใช้หนังที่มีการตัดเย็บมีการปั๊มลายนะครับเพื่อความสปอร์ตพร้อมกับชุดครอบหลังนี่ครับเดี๋ยวเราถอดให้ดูได้นี่มันสามารถถอดได้นะครับ เวลาเราไปคนเดียวก็ใส่ไว้ เวลาเรามีสาวๆหรือกิ๊กซ้อนแล้วก็ครอบว่าก็ถอดมาออกถอดออกไม่ใส่ไว้ถอดออก เออ เสริมนิดนึงครับในส่วนของจับหลังการตกนะครับหน้าตาจะแปลกๆไปเพราะนั้นถ้าสังเกตดีมันจะมีตัวที่เป็น cover ครอบรับกับช่วงท้ายที่เป็นตูดมดตัวนี้อ่า นะครับเอาล่ะทีนี้ไล่เรียงลงมาดูที่ชุดหลังกันบ้าง ความโดดเด่นความสวยงามที่ลงตัวสไตล์สปอร์ตกับคาร์บอน Kevlar ที่เป็นฝาครอบกันความร้อนของท่อไอเสีย นะครับแล้วก็ตัวการ์ดป้องกันหม้อน้ำที่เป็นคาร์บอน Kevlar แท้ต้องบอกว่าเป็น Kevlar แท้หมดเลย ชุดโช้คอัพคู่ด้านหลังเป็นแบรนด์ของ วาย เอส เอส ซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับไม่ว่าจะเป็น Preload นะครับ Rebound Compression นะครับให้ความ smooth ความสมดุลการเกาะถนนที่เป็นเยี่ยมอ่าส่วนระบบดิสเบรกนะครับอยู่ด้านล่างด้านหลังตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นทรงด้วงของสวิตเหมือนกันพร้อมกับนะครับหัวปัก สี่สิบห้า องศาสำหรับการไล่น้ำมันรวมไปถึงสายถักที่มียางครอบนะครับกันเป็นรอยกันขูดกับแผ่นยางกันลื่นรวมไปถึงเพจที่อยู่สำหรับผู้ขับขี่เนี่ยนะครับมีสองชิ้นเนี่ยนะครับเป็นของตรงรุ่นเลยของ จี ที อาร์ นะครับสามารถไปเลือกสีสันได้แล้วแต่อยากชอบสีแบบไหน นะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ของ Sport Racing ส่วนของทางด้านซ้ายครับแน่นอนว่าก็จะมี การใช้ครอบของชุดกรองอากาศนะครับที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลายของ Kevlar แต่ด้วยตัวน้องแพรอาวันเองเนี่ยนะครับก็ชอบในเรื่องของการที่จะมีการ paint น้องแพรเขาก็เลย paint เองนะครับเป็นชื่อเขาเลยแพรอาวันตรงนี้เองเป็นการสลักชื่อไว้ว่าคันนี้คือรถของหล่อนเอง นะครับและนี่ครับ ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวในสไตล์ของ Sport Racing กับการร่วมมือกันของสำนักแต่งแจ็คช็อปและอินฟลูเอนเซอร์ของน้องแพรอาวัน